ปัจจุบันการเติบโตของประเทศในกลุ่มตะวันออกก็มีมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ โดยเฉพาะกลุ่มประเทศอาเซียนที่มีประชากรรวมกันในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มากกว่า หกร้อยหกสิบ ล้านคน เป็นอันดับ สาม ของโลก รองจากจีนแล้วก็อินเดียครับ หลายประเทศในอาเซียนนะครับ มีอายุเฉลี่ยของประชากรอยู่ในวัยแรงงาน แล้วก็มีศักยภาพในการเติบโตสูง ไม่ว่าจะเป็นอินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์ แล้วก็เวียดนามนะครับ ในขณะที่ประเทศที่มีกำลังก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุอย่างไทยหรือสิงคโปร์เนี่ยก็เป็นประเทศที่มีกำลังซื้อสูงนะครับ มีศักยภาพทำให้ธุรกิจต่างๆ ก็มีโอกาสเติบโตที่ดีเช่นกัน วันนี้อยากจะพูดถึงประเทศหนึ่งที่มีความโดดเด่น แล้วก็มีโอกาสเติบโตสูงในฝั่งอาเซียนนะครับ นั่นก็คืออินโดนีเซีย ประเทศอินโดนีเซียเนี่ยเป็นประเทศที่มีขนาดใหญ่นะครับ แล้วก็มีโอกาสทางการเติบโต โดยธุรกิจสำคัญที่อินโดนีเซียจะนำมาเป็นธุรกิจที่ผลักดันประเทศ นั่นก็คือธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับสินแร่ต่างๆครับ อินโดนีเซียเป็นประเทศที่อุดมไปด้วยสินแร่ธรรมชาติต่างๆ มากมายนะครับ แต่ว่าที่ผ่านมาธุรกิจสินแร่การส่งออกเนี่ยมีมูลค่าเพียง ห้าเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ประเทศเท่านั้น อันนี้ก็เป็นส่วนสำคัญที่ทำให้อินโดนีเซียพยายามจะผลักดันนะครับ แล้วก็ดันธุรกิจสินแร่ให้มีมูลค่ามากขึ้น แล้วก็สร้างมูลค่าให้กับธุรกิจของประเทศมากขึ้นครับ แต่เราทราบกันดีนะครับว่าถ่านหินก็ไม่ใช่พลังงานที่ยั่งยืน การส่งออกถ่านหินมีแต่ลดทอนลงเรื่อยๆ เนื่องจากว่าถ่านหินไม่ใช่พลังงานสะอาดนะครับ แต่สินแร่ต่อมาที่อินโดนีเซียพยายามจะผลักดัน แล้วก็สร้างธุรกิจตั้งแต่ต้นน้ำถึงปลายน้ำนั่นก็คือนิกเกิลครับ นิกเกิลเป็นแร่สำคัญในการผลิตสแตนเลสแล้วก็อลลอยนะครับ แล้วก็มีมูลค่าการส่งออกไปยังประเทศต่างๆ อินโดนีเซียถือว่ามีสัดส่วนการส่งออกนิกเกิลเป็นอันดับต้นๆของโลกนะครับ ส่วนแบ่งการตลาดสูงถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เป็นประเทศที่มีนิกเกิลสำรองมากถึง ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ของโลกครับ แต่ว่าประธานาธิบดีโจโควีก็มองเห็นโอกาสตรงนี้แล้วไม่ต้องการให้นิกเกิลเป็นเพียงแค่สินค้าส่งออกแบบนี้เท่านั้น เขาจึงประกาศห้ามส่งออกนิกเกิลตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ ครับ ก่อนหน้านั้นประเทศจีนซึ่งเป็นประเทศที่นำเข้านิกเกิลจากอินโดนีเซียเป็นประเทศใหญ่นะครับ แล้วก็ใช้ผลิตในแง่ของสแตนเลสสตีลแล้วก็พวกอลลอยต่างๆเนี่ยก็ทำให้ประเทศจีนต้องย้ายธุรกิจนะครับ แล้วก็หันมาตั้งโรงงานผลิตสแตนเลสในอินโดนีเซียแทน เนื่องจากไม่สามารถนำนิกเกิลจากอินโดนีเซียไปผลิตในประเทศได้นะครับผลของการห้ามส่งออกนิกเกิลไปยังประเทศต่างๆนะครับ ทำให้การผลิตสแตนเลสของอินโดนีเซียแล้วก็ส่งออกมีมูลค่าเพิ่มสูงขึ้นจนกลายเป็นสินค้าส่งออกอันดับสามของอินโดนีเซียนะครับ รองจากถ่านหินแล้วก็น้ำมันปาล์ม แต่ว่าอินโดนีเซียยังไม่พอใจเพียงแค่นั้นนะครับ เขาต้องการสร้างธุรกิจปลายน้ำที่เกิดจากนิกเกิลให้มากกว่านี้ นั่นก็คือการผลิตแบตเตอรี่ไฟฟ้าครับ ปัจจุบันแบตเตอรี่ไฟฟ้าเนี่ยใช้นิกเกิลเป็นส่วนประกอบอยู่ที่ประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่ว่ามีโอกาสที่จะเพิ่มขึ้นต่อเนื่องในอนาคตรวมถึงโอกาสของการเติบโตของรถยนต์ไฟฟ้าต่างๆทั่วโลกนะครับ ที่จะมีมูลค่ามากขึ้นไปเรื่อยๆ ก็เป็นหนทางแล้วก็เป็นโอกาสที่จะทำให้อินโดนีเซียเนี่ยมีมูลค่าทางเศรษฐกิจมากขึ้นในการผลิตแบตเตอรี่ไฟฟ้าครับ นอกจากนี้อินโดนีเซียเองก็จะไม่หยุดแค่นี้นะครับ เขายังมีแผนที่จะสร้างอินโดนีเซียให้เป็นประเทศผู้ส่งออกรถยนต์ไฟฟ้ารายใหญ่ของโลกนะครับ อยู่ในกลุ่มภูมิภาคอาเซียนของเรา นั่นก็คือรถยนต์ไฟฟ้าสี่ล้อปัจจุบันการผลิตรถยนต์ไฟฟ้าใช้นิกเกิลมากกว่ารถยนต์ที่ใช้พลังงานน้ำมันมากถึง เจ็ดถึงสิบห้า กิโลกรัมนะครับ ซึ่งก็เป็นสิ่งที่บ่งบอกว่านิกเกิลมีความสำคัญขนาดไหน นอกจากรถยนต์ไฟฟ้าสี่ล้อแล้ว อินโดนีเซียเองก็มีแผนที่จะผลิตรถยนต์ไฟฟ้าสองล้อด้วยนะครับ เนื่องจากอินโดนีเซียเนี่ยมีตลาดรถสองล้อที่ใหญ่เป็นอันดับสามของโลกรองจากจีนแล้วก็อินเดีย ถ้าดูมูลค่าของตลาดนี้นะครับถือว่าใหญ่มากนะครับ อินโดนีเซียมีรถยนต์ไฟฟ้าสองล้อใช้กันอยู่ในประเทศเนี่ยมากกว่า หนึ่งร้อยสิบ ล้านคัน ซึ่งปัจจุบันราคารถยนต์ไฟฟ้าสองล้อเมื่อเทียบกับรถมอเตอร์ไซค์ที่ใช้น้ำมันเนี่ยก็มีราคาเทียบเคียงกันแล้ว เพราะฉะนั้นเราก็จะมองเห็นโอกาสนะครับว่าโอกาสที่รถยนต์ไฟฟ้าสองล้อจะเติบโตในประเทศอินโดนีเซียก็มีสูงมากครับ รัฐบาลอินโดนีเซียสนับสนุนการใช้รถยนต์ไฟฟ้าอย่างชัดเจนนะครับ เขามีแผนที่จะทำให้การเดินทางสาธารณะของอินโดนีเซียกลายเป็นระบบไฟฟ้าทั้งหมดภายใน ห้า ปีข้างหน้านอกจากเรื่องของการสนับสนุนเกี่ยวกับโรงงานผลิตอุตสาหกรรมแล้วก็ผู้ผลิตแล้ว เขายังสนับสนุนโดยการลดภาษีฟุ่มเฟือยให้กับผู้ที่ซื้อรถยนต์ไฟฟ้าเหลือ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับ จากมูลค่าปัจจุบันที่มีอยู่ที่ประมาณ เก้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ นอกจากนี้นะครับ อินโดนีเซียเองก็ไม่ได้มีแผนที่จะใช้แค่นิกเกิลเป็นตัวชูโรงในการผลิต แล้วก็ทำธุรกิจตั้งแต่ต้นน้ำถึงปลายน้ำนะครับ แผนต่อมาก็ยังมีเรื่องของบ็อกซ์ไทล์มีเรื่องของสินแร่ดีบุก ทองแดงต่างๆ ซึ่งจะทำให้รัฐบาลอินโดนีเซียมีศักยภาพในการเติบโต ทำให้ประเทศอินโดนีเซียมีเศรษฐกิจที่ดีขึ้น จากต้นทุนของสินแร่ที่มีอยู่ในธรรมชาติ ซึ่งแต่ก่อนไม่ได้ถูกใช้อย่างคุ้มค่าครับ ซึ่งการเติบโตของธุรกิจปลายน้ำจากสินแร่ที่มีอยู่ในประเทศต่างๆเหล่านี้นะครับ ก็จะเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญ เป็นจุดพลิกผันที่จะทำให้อินโดนีเซียมีการเติบโตอย่างก้าวกระโดด แล้วก็เป็นประเทศที่มีเศรษฐกิจมั่นคงมากขึ้นในอนาคตอย่างมากครับ